คดีนี้ระหว่างคนว่าจ้างกับคนรับจ้างเว้ย ไอ้คนรับจ้างไปทำความผิดมันจะต้องหนักกว่าคนว่าจ้าง
เหรออย่างนั้นยังไม่แจ้ง
ทำไมมึงไม่แจ้ง
เอากับพยานกูยังไม่พร้อมอ่ะ
นี่มึงรอพยานเลยไหม
อ่ะฮะ
ถ้าทำนิสัยแบบนี้เห็นทีบ้านนี้มึงอยู่ไม่ได้ต่อไปกูคุณตันขอไล่มึงออกจากบ้านกูเดี๋ยวนี้
มึงไล่ใครออกจากบ้าน
ไล่มึงออกจากบ้านกู
ก็ได้กูไล่มึงออกจากคณะกูไป ไอ้จิ๊บหายจะมาไล่เจ้าของโรงยังไงล่ะ
ขุดมันก็ไม่เป็น
อยู่มาเป็นกูลื้อทีแล้วออกจากคณะกูไป
เฮ้ย
เดี๋ยวมา
จะมาทำมันก็ผู้ใหญ่ไก่ก็ไม่ไหวซะมั้งกูเนี่ยมึงไล่กูจริงเปล่า
ไป
กูไปก็ได้แต่กูไม่ได้ไปคนเดียวเว้ย
มึงจะไปกี่เดียว
เรากูยังอยู่ครึ่งเลย
มึงจะขนไปทำพ่อทำแม่มึงน่ะ
อ้าวในเมื่อมึงไล่กูต้องออกยกเราแล้วเว้ย
เด็กมาก
มึงพูดอะไรเนี่ย ไอ้ คอยจะแล่งตายเลย
กูยังไม่ให้ พยานยังไม่พร้อม
เก็บเสื้อผ้ากูไล่มึงออกจากบ้านกูแล้ว
เลิกคบค้าสมาคมกัน
เลิกกันไป
เจอหน้าที่ไหนกูแจ้งความเอาเข้าคุกที่นั่นแหละ
กูไม่กลัวอยู่แล้ว
สิ้นสุดกันทีสำหรับเจ้านายและขี้ข้า
ได้เลย
คุณตาล
เอาไป
คำนี้เป็นคำสุดท้ายเจอหน้าที่ไหนวันหน้าวันหลังฉันจะเรียกแกว่าไอ้500เตือนความจำมึงกองเงินกูไอ้ 500 ไปก็ได้ไอ้500
เสียชื่อเสียเสียงกู ไปไอ้หัวล้าน โวยวายเดี๋ยวกูจะแจ้งกับมึง
หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีมึงคนเดียวหล่อจริงๆนั่นเนี่ย
เราแจ็คด้วยโอ้โห
หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีมึงคนเดียวหล่อจริงๆนั่นเนี่ย
สุดยอด
ดูข้างล่างมันก็เหมือนคนแต่พอดูข้างบน
เป็นไง
เหมือนเฮียไอ้เฮีย ไปแล้วไอ้เฮีย ไอ้เฮีย ไปละ ไอ้สัส
ชอบใจนะพวกแกนะชอบใจ